วันนี้นะคะเป็นวันที่ 9 ของเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ อากาศนะร้อนมากเลย มีแสงแดดเจิดจ้านะคะพี่อ้อยก็ออกมาเชลฟี่ข้างนอกนะคะ ลมพัด แต่ว่ามีแต่ความร้อนนะ ลมร้อนนะคะ วันนี้ดวงอาทิตย์สาดส่องเจิดจ้ามากเลยนะคะ พี่อ้อยก็ออกมาตรงนี้หน้าบ้านนะ ตรงริมรั้วนะคะ ก็คิดว่า จะคอยแขกอยู่นะ3ท่าน วันนี้มาตอนช่วงบ่ายมากๆ ประมาณ3โมงจนถึงยาวเลย ก็จะรอเขาสักหน่อยนึง 2-3 วันมาเนี้ย <laughs> พี่อ้อยก็แต่งตัวสวยนะคะ ก็คิดว่าเรามีลูกค้าเราก็ต้องแต่งตัวเอาไว้นะ สวยงามนะ อายุก็มากแล้วตั้ง 71 ปี ก็ต้องทำตัวให้มันร่าเริงแจ่มใส ไม่ใช่เหงา ซึมเศร้าไม่เอาค่ะนะ ยามป่วยเราก็ป่วยเต็มที่ ยามดีเราก็ดีเต็มที่เลย สุดๆเลยนะคะ สบายใจนะคะ วันนี้ ก็รู้สึกดีขึ้นนะ ไม่วืบวืบวือวือนะ ไม่ล้มเพละล้มเพละแล้ว เพราะว่า เรารู้สึกดี เหตุที่รู้สึกดีเนี่ย ก็ต้องทำตัวให้มันกระปี้กระเป๋านะคะ แม้ว่ามันจะไม่ค่อยดี เราก็ฝืนมันสักนิดนึง นะ เพื่อที่จะให้ตัวเราดีขึ้น ถ้าเรามัวแต่จับเจ่านะคะ ซึมเศร้า ทุกข์จังเลย ไอ้นั่นก็แย่ ไอ้นี่ก็แย่ มันทุกข์ทุกวันนะคะ คนเรามันมีทุกข์ทุกวัน แต่ทุกข์นั้นมันอยู่ที่ตัวเราอะจะแบกมันไว้มากสักแค่ไหน เราคิดว่าถ้าหากว่ามันแบกมากเกินไป เราก็ปล่อยวาง นะ ปล่อยวางมันค่ะ ทุกข์เนี่ยมันมี ปล่อยวางมัน ยามที่พี่อ้อยป่วยนะ ป่วยเป็นสิบสิบวันเลยนะตื่นมาก็ซึมเศร้าเหงาหงอย โอ้ยดวงอาทิตย์ ทำไมมันมืดจังเลย ดวงตาเรามันไม่เบิกนะ มันรู้สึกจิตใจเราเศร้าสร้อยเหงาหงอยมากๆเลย แต่เวลามาวันนี้เราต้องลุกขึ้น สลัดหัวสลัดหางมั่ง สลัดมัน ผมเผ้าที่ยาวก็ตัดให้มันสั้น มันแลดูดี นะ ทำทรงผมอะไรก็แลดูดี แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันซมอยู่นั่นแหละ เหมือนแต่ละคนที่พูดบอกพี่อ้อยอ่ะฉัน เบื่อหน่ายในชีวิตเหมือนกันโอ้ยมันก็เบื่อกันทั้งนั้นแหละเธอ แต่ทำยังไงให้มันมีชีวิตอยู่ได้อ่ะ ถ้าเรามาซึมเศร้าอยู่ตลอดเวลานะคะ มันก็จะซึมอยู่นั่นแหละ ก็จะเศร้าอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่รู้จักจบ พี่อ้อยตัดสินใจค่ะถ้าคิดจะมีชีวิตอยู่ได้อีกสัก5 ปีนะต้องทำตัว ให้เข้มแข็ง ทานข้าวให้เป็นเวลา ทานยาให้ได้นะหมอสั่งยังไงก็เอาว่ากันไป นั่นแหละชีวิตเราจึงจะมีความสุขนะคะ เอาแค่นี้แหละเพื่อนไม่รู้จะคุยอะไรนะคะเดี๋ยวคอยแขกก่อน ประมาณ3 โมงตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ เอาแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ